อ้าวน้าเฟื่องเองหรอกเหรอคะ
ก็น้าน่ะสิ
นั่งสิคะ
ใจร้อน กะว่าจะมาถามว่าตาชัยกลับมาหรือยังเขาไปจัดการเรื่องนั้นเรียบร้อยไหมนัดกันวันนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยจัดการอะไรกันคะ เมื่อคืนนี้คุณชัยพรไปก่อเรื่องในคลับ ตีกันบาดเจ็บ คุณชัยพรพกอาวุธด้วยนะคะ
ตาย โถ่เอ้ย เรื่องเก่ายังไม่ทันไปเรื่องใหม่ก็เข้ามาแทรกอีกแล้วเหรอแล้วยังไงอะ
จะยังไงล่ะ ก็ถูกจับนะสิคะ คุณดำเนี่ยโมโห เลยแกล้งปล่อยให้นอนโรงพักสักคืนหนึ่ง เพิ่งไปประกันตัวเมื่อเช้านี่เอง
โถ่เอ้ยกรรม และในเรื่องลูกสาวเยมัทุรัตน์นั่นจะทำยังไง
คงจัดการอะไรไม่ทันแล้วล่ะค่ะ คุณเดชจะกลับอยู่ละ งานเนี้ยคุณชัยพรเจอศึกหนักแน่ๆเลย
ไอ้ลูกระยำ ไอ้ลูกไม่รักดี ก่อแต่เรื่องอัปรีได้ทั้งชาติ
คุณพ่อครับผมสัญญาครับต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่ทำเหรอมึง
โทษอย่าค่ะ พอแล้วค่ะ
หลีกไป ไอ้นี่มึง
พอพอนะครับพี่เดชพอ
เธอก็เหมือนกัน ดีแต่กรีดกราดอยู่บ้านภาษาอะไร ปล่อยให้มันไปทำระยำไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่อง
แน่ เรื่องอะไรคุณมาพานชู้ล่ะคะ คุณชัยพรเป็นตุ๊กตาเมื่อไหร่ล่ะ จะได้จับวางตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น พี่ลึกคน ไปค่ะ คุณชัยพร อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ตายหรอกไป
โถ่เอ้ยไอ้นี่
อืมใจเย็นนะพี่เดช โมโหไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ เรามาทางแก้ไขดีกว่า ไปคุยข้างนอกเถอะครับ
อืม
ก็ยังไม่มีอะไรพิสูจน์แน่นอนหรอกฮะพี่เดช ว่าเด็กในท้องของหนูพิมพ์รถน่ะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชัยพรจริงๆ
อืม
แต่ผมเชื่อโดยเหตุผลสิ่งแวดล้อมนะฮะ และอีกอย่าง ชัยพรก็บอกผมแล้วว่า มีอะไรๆกับเด็กนั่นจริง
อืม แต่ระหว่างทางจากสนามบินมาถึงบ้าน ชุดาเล่าให้พี่ฟังอีกอย่างนี่นะ ดูเหมือนชุดาก็จะหาว่า เด็กนั่นยกแม่ขึ้นเพื่อที่จะจับได้ชัยพร
คงไม่หรอกฮะพี่เดชเด็กคนนี้ดูท่าทางไร้เดียงสาไม่ใช่เด็กใจแตกอย่างที่เราเห็นเห็นกัน
ถ้าไร้เดียงสานะมันจะท้องเลย
เออก็เพราะไร้เดียงสานะครับถึงได้ท้องอ่ะเด็กแก่แดดเดี๋ยวนี้ฉลาดพอที่จะป้องกันเรื่องแบบนี้แล้วนะฮะ แล้วอีกอย่างที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาผมว่าเป็นเพราะความแก่วัดของเด็กเรามากกว่าที่จูงเด็กเข้าไปปู้ยี่ปู้ยำนะครับ
แกกำลังจะว่ามันเหมือนพ่อมาแล้วสิใช่ไหม
โธ่ <laughs> ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เดชซะหน่อยเพียงแต่จะอธิบายให้ฟังเท่านั้นน่ะ ว่าหนูพิมพ์รถน่ะไม่ใช่เด็กผู้หญิงใจแตกที่ต้องการจะมาจับเด็กของเราหรอกฮะ <laughs> แล้วอีกอย่าง ผมไปรู้จักครอบครัวเขามาแล้ว พ่อเขาก็เป็นคนดี ครอบครัวเขามีลูกสามคนแล้วก็น้องสาวอาของหนูพิมพ์รถอีกคนเท่านั้นแหละฮะ
แกว่าน้องสาวของพ่อเด็กนั่นน่ะเหรอ สวยไหม
อืมสวยครับ
อายุสักเท่าไหร่
เออยี่สิบสองยี่สิบสามได้มั้งครับ
เหรอ อืม เออแล้วเขาแต่งงานหรือยัง
เป็นโสดครับ ดูเหมือนจะจบบัญชีทำงานอยู่บริษัทฝรั่งแถวๆยานนาวา เธอชื่อนิธิมาครับ
นิธิมา
ดิฉันเสียใจด้วยนะคะ เรื่องที่คุณชัยพรถูกจับนะคะ
ผมก็เสียใจครับ พอลงจากเครื่องบินก็รู้เรื่องของพ่อตัวดีเลย มันก่อคดีร้ายแรงถึงสองคดี ก่อการวิวาททำร้ายร่างกาย พกอาวุธในที่สาธารณะ แย่จริงๆครับ มีลูกเหลือขอแบบนี้เหนื่อยหัวอกพ่อนะครับคุณเพลา
ว่าผมก็เลวซะเมื่อไหร่ ถ้าผมปวดหัวมาจนเดี๋ยวนี้
เรื่องหนูพิมพ์นั้นไม่ต้องห่วงแล้วครับผมต้องรับผิดชอบแน่ คุณเพลากับคุณนิธิมานะ จะให้ผมจัดการยังไงก็บอกมาได้เลย
ผมน่ะไม่ต้องการอะไรมากหรอกครับขอเพียงให้หลานผมมันมีพ่อเท่านั้นผมก็พอใจแล้ว
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับเออว่าแต่หนูพิมพ์เถอะ นายชัยพรเขาต้องคดีแบบนี้หนูไม่รังเกียจเขาเหรอหืม
ถึงแม้ก็จะต้องติดคุกติดตาราง หนูก็ยอมรับค่ะ
อืม
เพราะเขาเป็นพ่อของลูกในท้อง
อืมไม่เลว รู้สึกว่าคุณอาจะอบรมได้ไม่เลวเลยนะครับ หรือว่าไงดำ
ค่ะ อบรมจะมีเรื่องแบบนี้ไงคะ คุณดำเองก็อบรมคุณชัยพรได้ดีเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> ครับ ก็เราหัวอกอันเดียวกันนี่ครับ หืมเอ๊ะ
หืม
มัวทำอะไรอยู่ยันเกียวก
เออแกจอดรถขวางทางเขาหรือเปล่าดำ
ว่าจะตะบอนแล้วเปิดประตูได้อะมีแขกค่ะอ๋อแกก็เลยแอบฟังเธอสินะไปกลับบ้านก็ได้ละแกนี่ถ้าจะเอาดีไม่ได้ซะหรอมั้ง
เออ เปล่าครับ
ตายคุณดำ
อ๋อ
มานานแล้วเหรอคะ แม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ไม่บอกนึกว่าใคร
รถพี่ชายผมนะครับ เออนี่คุณมัทุรสภรรยาคุณเพลาครับพี่เดช
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมนึกไม่ถึงว่าคุณเดชจะให้เกียรติมาถึงบ้าน รู้จักกิตติศัพท์คุณเดชจากคุณเฟื่องมานานแล้วล่ะค่ะ
ถ้ารู้จักจากปากคุณเฟื่องนะก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีนักนะสิครับ
อุ้ยไม่ใช่หรอกค่ะคุณเฟื่องน่ะชมคุณให้ฟังอยู่เสมอเลยค่ะ <laughs> อ๋อคุณเดชคงจะมาเรื่องเยพิมพ์ใช่ไหมล่ะคะ
อ๋อครับ ก็อยากจะมายืนยันว่าผมรับผิดชอบแน่นอนครับ
แหมดีค่ะเยพิมพ์น่ะแกกำลังกลัวอยู่ค่ะว่าเมื่อร่างกายแกเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แกจะตากหน้าอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะคะ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว นี่คุณจะให้ผมน่ะรับตัวหนูพิมพ์ไปอยู่ที่บ้านผมใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะหนูไม่ไป จะให้หนูอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ต้องไม่ใช่บ้านเดียวกับคุณชัยพร พิมพ์หนูน่ะไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะจ๊ะ หนูจะตากหน้าอยู่ที่นี่ได้ยังไง บ้านคุณเดชน่ะออกใหญ่โตหนูไม่ต้องกลัวเหงาหรอกจ้า
อ๋อนั่นน่ะสิ ถ้าหนูกลัวเหงานะ ก็ให้คุณอาไปอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งผมจะจัดที่อยู่ให้เป็นสวนสัตว์เลยนะครับ
คุณอา หมายถึงดิฉันเหรอคะ
อืมก็คุณน่ะสิครับ
โอ๊ยไม่ได้ค่ะไม่ได้ยายนี่น่าจะไปไหนไม่ได้ใครจะทำงานบ้านล่ะ นี่พิมพ์เนี่ยงอแงไม่เข้าเรื่องเลย
ตกลงหนูจะเอายังไงดีเนี่ย แม่ไม่ยอมให้คุณอาไปด้วยซะแล้ว
ถ้าอันนี้ไม่ไปหนูก็ไม่ไปค่ะเอ๊ะยายพิมพ์นี่
เอาละครับ ทางคุณนะตกลงกันให้ดีกันแล้วกัน ผมน่ะได้ทุกอย่าง ถ้าหนูพิมพ์ไม่อยากเข้าไปอยู่ในบ้านผม ผมก็จะเช่าบ้านให้อยู่ตามลำพัง กับคุณอาของแก แล้วก็จะจ่ายเงินเดือนให้เดือนละห้าพันด้วย ตกลงยังไงเนี่ยก็โทรไปบอกผมด้วยกันแล้วกันนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณพราวบ้านเนี่ย
น่าอยู่ครับ คุณเดชกรุณาอย่าพิมพ์แบบนี้ ผมก็เบาใจ
แหมข้างบนน่าอยู่จังค่ะคุณดำ <laughs> ต่อไปนี้ยายพิมพ์ก็เป็นสะใภ้ของตระกูลพงสุภาพได้สมบูรณ์แล้วนะคะ <laughs> ดิฉันยกยายพิมพ์ให้คุณดำอบรมสั่งสอนแกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
อ๋อผมไม่กล้าแล้วครับ พ่อหนูพิมพ์มีคนที่มาคอยดูแลอยู่แล้วนะครับ
อุ้ยไม่ได้เรื่องหรอกค่ะถ้าอบรมดีอ่ะยายพิมพ์จะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ก็แค่เวลาทำงานนอกบ้านกับงานที่แม่ใช้ในบ้านอันนี้ก็มีเวลาพออยู่แล้วนี่คะจะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลหลานอีกล่ะคะ
เอ๊ะยายพิมพ์นี่ยังไงกันนะ
เออผมเห็นจะต้องกลับก่อนนะครับคุณดำ ต่อไปเนี่ยแกคงจะสบายใจขึ้นแล้วสินะ เป็นอิสระแก่ตัวแล้วนี่
ดิฉันเห็นจะต้องขอตัวละค่ะคุณยังไม่กลับอีกเหรอคะ ระวังคุณฟ้าทองจะไปรอที่บ้านนะคะ
เออ ผมไม่มีธุระอะไรกับคุณฟ้าทองนะครับ
แหมดิฉันทราบจากคุณเฟื่องแล้วล่ะค่ะจะแจกการ์ดเมื่อไหร่บอกกันบ้างกันแล้วกันนะคะ <laughs> ยายนี่ก็เหมือนกัน จะทำอะไรอ่ะให้มันอยู่ในขอบเขตล่ะ อย่าให้มีเรื่องขายหน้ามาถึงฉันอีกก็แล้วกัน
เป็นลูกกูหน่อยไม่ได้เจอเศรษฐีแบบนี้กูรีบยับเลย เสียดายแทนคุณเพลาอ่ะยกให้เขาไปฟรีๆได้ยังไงก็ไม่รู้สิ โง่มันไรเลย
เออมึงฉลาดไว้รอลูกสาวมึงเหอะแหมหมูเนี่ยฉันจะแต่งตัวเป็นสาวอยู่แล้วนี่
เออ นี่กูก็กะว่าจะให้มันเป็นสาวกว่านี้อีกสักหน่อยจะส่งไปเป็นหมอนวดจะได้มีโอกาสเจอพวกอาเซียดีกว่าให้ไอ้พวกจิ๊กโก๋แถวเนี้ยมันมาหลอกกินไข่แดงฟรีๆว่ะ
อีเกียวย่องหนักไปนอนแล้ว
ฮะอีแก้ว
อุ้ยว้ายแวดออกมาได้แม่ก็พนงพนงหลุดหมดเลย
เฮ้ยอีเกียวมึงนะพี่ใครใช้เอาพนมผืนใหม่กูมานุ่งอีตัวแสบ
โอ้โห ต้องรอให้ใครใช้ด้วยเหรอแม่
อืม อืม
อยากได้ลูกเขยอาเซียก็ต้องให้ลูกสาวแต่งตัวมั่งสิ
อื
เข็ม
มอีนี่ พูดหน้าด้านๆกลับไปเดี๋ยวนี้นะกลับไปเปลี่ยนผ้านุ่งเดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรนุ่งแล้วนุ่งเลย หน้าแม่แล้วจะหาลูกเขยรวยๆมาให้นะ
ทุย ยังมึงเหรอไม่พ้นขอทานข้างถนนหรอกอีมักง่าย
ฉันจะหาให้ดีกว่าผัวแม่ก็แล้วกัน
แน่มาอีนี่นี่มาตบซะดีมั้ง ผัวกูนะพ่อมึงนะเว้ย แหมมันน่านะ
คุณชูคุณชูเออ
ฮะ
ผมมีเรื่องจะปรึกษา รู้ไหมพิมพ์รถหายไปจากบ้านแล้วล่ะ
อ่ะก็ไม่ดีเหรอ จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบไงล่ะ
อืมแต่มันคันในหัวใจในคุณชูก็ตอนแรกก็ทำจะเป็นจะตายจนพ่อเล่นงานผมแทบแย่จู่ๆพ่อก็เงียบอดัมก็ไม่พูดถึงอีกเลยไอ้ผมก็สงสัยไปหาเขาที่บ้านเจอแต่น้องชายเขาทำท่ามันจะกัดผมงั้นแหละบอกว่าพี่สาวไม่อยู่ที่นั่นละ
อืมอืม
ผมถามว่าไปอยู่ที่ไหนมันก็บอกไม่รู้แถมไล่ผมอีกด้วยหน้าเตะจริง
แล้วจะเอายังไงล่ะ
ๆปะโทผมมาถามคุณนะว่าพ่อพูดอะไรเกี่ยวกับพิมพ์บ้างหรือเปล่ารู้ไหมว่าเขาไปไหน
แน่ใครจะไปรู้ล่ะทำไมคุณไม่ไปถามคุณดำเขาล่ะ
เออจริงสิผมไปถามมาดำดีกว่า
ดูเด็กบ้าผีเข้าผีออก
อืม
เดี๋ยวคุณชัยพรได้เรื่องมะ
เกือบได้เรื่องทำไมเป็นอาแล้วก็ได้เรื่องไปแล้วจริงๆเออให้ตายสิกวนกิเลสชะมัดเลย
อืมใจเย็นๆนะคุณดำว่ายังไงบ้าง
เขาบอกไม่รู้แถมยังบอกอีกว่าสงสัยไม่อยากมีผัวอันธพาลอย่างผมมั้งหรือเงียบไป เห็นไหมกวนโมโหแค่ไหน
อืม
นี่คอยดูนะผมไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกผมทิ้งผู้หญิงได้แต่ผู้หญิงจะทิ้งผมไม่ได้
อืม อืมเก่งประสาท อืม คุณอา เอาเมียชาวบ้าน
เรื่องนั้นผมไม่สนใจหรอก เมื่อเขาไม่มายุ่งกับเราก็ดีแล้ว
แล้วสนใจอะไรล่ะคะ
ผมสนแต่ว่าจะทำยังไงเมียของพี่ชายผมถึงจะรู้ฐานะตัวเองว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็จะทำยังไง แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงไว้ไล่เรียกกัน ไม่ควรสนิทสนมกันจนน่าเกลียดแบบนั้นนะ
หึงเหรอคะ
นี่คุณอย่าใช้คำพูดแบบนั้นกับผมผมไม่ชอบจริงๆนะ
ไม่ชอบให้พูดชอบให้ทำใช่ไหมล่ะ
ขอโทษ นี่ไม่ใช่ในบาร์นะคุณชุ
ค่ะไม่ใช่บาร์และชุกก็ไม่ใช่ partner ด้วย
ผมนึกว่าใช่สิ ผมขอร้องแล้วครับ กรุณาประพฤติตัวให้สมกับที่พี่ชายผมยกย่องให้เป็นเมียออกหน้าออกตาหน่อย ขอโทษผมขอตัว
เออได้ข่าวว่ายายพิมพ์รถไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วเหรอ ไม่เห็นเธอเล่าให้ฉันฟังบ้างเลยว่าหนูพิมพ์ไปอยู่ที่ไหน หืม
ผมให้นายดำนะเขาเตรียมบ้านพักไว้ให้หนูพิมพ์แล้วนะ ที่จริงเด็กคนนี้มีหัวคิดตรงกับผมนะครับ <laughs> นายชัยนะกำลังเรียนอยู่ เรื่องคดีความก็ยังคาราคาซัง ผมไม่อยากให้อนาคตของเด็กทั้งสองคนดับวูบลงด้วยการผูกมัดกันเกินไป <laughs> เออ ถ้าคลอดแล้วหนูพิมพ์อยากจะเรียนต่อ ผมก็จะส่งเสียเอง แต่เรื่องทั้งหมดนี้กรุณาอย่าบอกให้ใครรู้เด็ดขาดโดยเฉพาะคุณเฟื่องทอง
อ้าวว่าไงคุณรถดูสิฝันกลางวันก็ได้ด้วย
ขอร้องละค่ะคุณเฟื่องลูกไม่รักดีแบบนั้นน่ะอย่าถามถึงเลยค่ะ
เอ๊ะแปลกนะ คุณรถนี่ยังไงกัน วันนั้นยังขอร้องให้คุณเฟื่องพูดกับคุณเดชให้เลยนี่
นั่นสินะ ฉันเองก็หาโอกาสจะพูดให้อยู่นะคุณเดชก็ยังไม่ว่างสักที
คุณเฟื่องอย่าเปลืองแรงพูดให้เลยค่ะ